สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกครั้งกับช่องมนุษย์กราฟนะครับ EP นี้เรามาถึง EP ที่ 69 แล้วล่ะ วันนี้แอดมินจะทำในเรื่องที่ยังไม่เห็นแอดมินที่กระดานอื่นเขาทำกันเลยนะครับ ชื่อเรื่องก็คือว่าดูกราฟซื้อเหรียญ USDC โดยใช้เหรียญ USDT ซื้อยังไงให้ไม่ขาดทุน เราก็รู้กันแล้วนะครับว่าเจ้าเหรียญ USDT มันเป็นที่นิยมใช้เป็นเหรียญกลางในการซื้อขาย USDT ก็อ้างอิงจากเงิน US ดอลลาร์ครับ ส่วนเจ้า USDC หรือว่า USD Coin มันก็มีลักษณะแบบเดียวกันกับ USDT เด๊ะๆเลย เพียงแต่ความนิยมเนี่ยมันสู้ USDT ยังไม่ได้นะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเหรียญ Stable Coin ไม่ได้มีแค่ USDT USDC นะครับ ยังมี UST เฉยๆ แล้วก็ BUSD ด้วย ทั้ง 4 เหรียญเนี่ยเป็น Stable Coin ทั้งหมดเลย ชื่อมันก็บอกนะครับว่า Stable Coin แต่ว่าในความจริงๆ มันก็ไม่ stable ซะทีเดียว เวลาเทียบกันแล้วเนี่ยมันยังมีความแตกต่างอยู่ ซื้อยังไงให้ไม่ขาดทุน มีวิธีการอยู่นะครับ เปิดเข้ามา แล้วมาที่ Market มาที่ตลาด แล้วเราก็เลื่อนหา USD Coin เทียบกับ USDT ตัวบนสุดเห็นไหมครับ กระดาน bitazza Global เนี่ย มันจะใช้ US ดอลลาร์ในการซื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินบาทของเราต้องแปลงเป็น USDT 1 ครั้ง โดนค่าแปลงไปแล้ว 1 ดอก พอเราจะเอามาซื้อ USDC เห็นราคาไหมครับ มันอยู่ที่เท่าไหร่ มันอยู่ที่ 0.9978 ความหมายคืออะไร ความหมายก็คือว่าเข้าไปดูตารางโทษทีครับ เข้าไปดูกราฟเลย นั่นหมายถึงว่าซื้อได้ไม่เต็ม 1 เหรียญ 1 USDT อ่ะซื้อได้แค่เพียง 0.9978 USDC ควรซื้อไหม ไม่ควรซื้อ ถูกไหมครับ เห็นกราฟไหมครับ แอดมินจะเลื่อนยังไงให้ดูง่ายดีเนาะ อ่ะ เราเห็นตัวเลขไหมครับ เห็นตัวเลข 1.00 ไหม เมื่อไหร่ก็แล้วแต่เนี่ย ที่มันไปอยู่ที่ 1.00 เส้นสีเขียวไปอยู่ที่ 1.00 เนี่ย นั่นหมายถึงช่วงเวลานั้นน่ะ 1 USDT ของคุณจะซื้อได้เท่ากับ 1 USDC พอดีเลย ก็คือค่า same same เลยคือเท่ากัน แต่ตอนเนี้ยถ้าคุณจ่ายไปที่ 1 USDT มันจะซื้อได้แค่ 0.9978 ก็ไม่ควรซื้อละครับ แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่เนี่ยกราฟมันไปอยู่ที่ตัวสูงก็คือเป็นตัว 1.0020 เนี่ย นั่นหมายถึงว่าคุณซื้อ 1 USDT อ่ะมันจะได้ถึง 1.0020 USDC ก็คือกำไร โอเคไหมครับ อันนี้คือวิธีการดูกราฟที่ง่ายที่สุดในการซื้อ หวังว่าคงจะพอมีประโยชน์กับใครบ้างนะ ในการดูเนี่ย วันนี้ก็จบเท่านี้ครับผม สวัสดี